สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราในเกม Hungry Shark จากที่ เราไม่ได้เคยเล่นเกมนี้ให้ผู้ชมดูเลยนะครับ เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ เกมนี้จะไม่เกี่ยวกับ Roblox นะตัวนี้แหละค่ะ อยากแย่ ผมอยากได้ถ้าเอาจริงๆก็อยากได้ตัวนี้ ดูสิ ปากกว้างกว้าง แต่ปาก โล่งลง ตัวนี้ก็ดูจากท่าทางแล้วเข่งขรึมปลาวาฬ ตัวนี้ ฉลามขาวอยากได้ตัวนี้ ดูสิดูหน้าตา แล้วเขากินอะไรได้ ดู ปลาวาฬ อันนี้ชนอันนี้ได้ด้วยโอ้ อย่างเทพ ตัวของผมก็ นี่ แค่นี้ไหมไม่อ่ะ ก็กินได้แบบเหมือนรุ่นน้องเลยรุ่นน้องคือแบบอัปเกรดมากินได้แบบรุ่นน้องเลยรุ่นน้องก็ยังกินได้อยู่แบบรุ่นน้อง พอเราแข็งแกร่งขึ้นเราจะกินอะไรเยอะๆขึ้นนั่นคือสิ่งที่เรากินได้เยอะขึ้นเยอะไปจะเพิ่มขึ้นนะ ฮิมาลัยก็ได้อาหารเยอะนะ อันนี้ก็เคยได้อาหารเยอะมากเลยครับผมอยากกินกาแฟ ไปเลยเอาฉลามบินฉลามบิน เด็กบ้านไหนกินกาแฟหาไม่เคยเห็น ก็บ้านนี่ไงจะกินกาแฟ อังกฤษ งาบ แต่ก่อนเนี่ยโดนระเบิดปุ้มครั้งเดียวคือเราตายตอนนี้ก็กระจอกกระจอกระเบิดน้อยๆอันเล็กๆคือถ้าโดนตอนนี้คือแบบตายแบบเละละเอียด เห็นไหมครับตายไปเลย ที่ภูเขาไฟเหรอ ล่างแน่ งับ งับ เอาร้อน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 ร้อน โอ้ยภูเขาไฟก็ร้อนภูเขาไฟจริงๆ ปลาฉลามตัวเล็กกว่าแต่ห้าวห้าวมากัด นางสาร งาบสวบเข้าไปเลย อ้าโอ้ยโอ้ย อ้าว โอ้โหระเบิดเรียงกันอย่างนี้ไอ้มีฉ ช่องแคบให้แบบเดินผ่านกัน อาศัยช่องแคบแหละ ทิ้งขยะในน้ำเหมือนจะมนุษย์นี่คือผลกรรม สมบัติสมบัติสมบัติค่ะ500เองมาสมบัติน่ะ อันนี้เท่าไหร่900อ้าว อยากได้สมบัติที่ได้เยอะๆอ่ะ ฉลามเสือ ทำไมฉลามเสือที่เป็นรุ่นพี่เราเอากับตัวเล็กกว่าเราเพราะอายุ ของเราเยอะกว่าฉลามเสือ ถึงเป็นรุ่นน้องแต่ก็อายุเยอะกว่า เพราะว่าเขาฉลามเสือราคาแพงมากเพราะความเร็วเร็วมากการกัดกินก็ เร็ว เร็วแบบ ปลาพวกนี้ก็ กัดฉันจังเลย โกลัดก็ทำอะไรไม่ได้หรอกได้ โกลัดก็ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ลมหรืออะไรวะเนี่ย แทบจะผลักฉลามได้โอ้ยแต่แบบก็ได้อยู่นะ ชาร์จพลังให้เต็มหลอดแล้วก็พุ่งอันสุดฝีมือ สุดฝีมือที่ผมทำได้แล้ว สุดฝีมือกว่าจะได้ ปลาวนแล้วปลาวนแล้วมาวน วนละอ้าวอ้าวโดนระเบิดสองเต็ก หยุดกัด หยุดกัดหยุดกัดเลย แบบ เขากัดเราเราก็กัดคืน เอ้ย น่ามาแดกกินด้วย เอาเขียวหรือโอ้ย งับ ไม่ตั้งให้เจ้ามนุษย์ไอ้ ย่า งับ มานี่เลยเจ้าปลาหมึกพัง กินให้หมดกินให้หมด เอาปลาเพชรปลาเพชรปลาเพชร เอา เจ็บนะเนี่ยเอา ผิดผิดผิด งับงับอ่ะ งับกินเข้าไป งับอีกตัวหนึ่ง จำได้มีอีกตัวหนึ่งว่าเห็นเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหนกันนะอีกตัวหนึ่งอะ อาเจ้าฉลามเสือฉลามเสือ ปลาวาน ตัวเล็กไปจริงๆเราปิงกินปลาวานลูกปลาวานได้แล้วนะ แต่นี่ก็พอกัน พอปลาวาน ไม่ไหวแล้วใครจะไหว ชัว ที่นี่มีอะไรกินเยอะมากแต่เลือดเราหมดหลอดเลยโดนระเบิดหลายๆครั้ง มาก ดูสิดูสิอะไรกินเยอะมาก นี่ก็เหมือนอาหาร อาหารเต็มเลยเอาอาหารกัดอาหารกัด อาหารสู้แต่ก็โดนมันกินได้เอง ไงเอาขยะเต็มปาก เอ้ยถึงเวลาแล้ว ได้ตังค์เยอะมากตายหนึ่งรอบ นี่แน่ กินระเบิดกินระเบิดกินระเบิด โอ๊ย งับงับงับ บะหมี่ อันนี้ธรรมดา เราชนะอีกแล้วงับงับงับว้าวว้าวว้าวแบ่งกันกินคนละตัว กินง่ายไอ ไอ ไอกัดแล้วนะสวบ แค่ดูดก็หมดอ่ะ ฉลามเสือพี่แก ย่าโดนสวบไม่ระวังตัวเลยนะ ตัวเรายิ่งใหญ่ๆแป้งๆอยู่ด้วย เขาเลยคิดว่าพวกเดียวกัน ถ้าเราปล่อยไว้เขาก็จะกัดเราถ้าเราไม่ปล่อยเขา ก็จะอะไรนะ โอ้ my god ดีอะไรวะดีระเบิดยักษ์
Got any
อะไรกันเนี่ยโอ้ย ระเบิดเยอะมากระเบิดเยอะมากพอฉลามมาแล้วระเบิดเยอะ ก็เลยตึงมือ ตึงมือ โอ้ระเบิดเยอะมาก นั่นคือที่แล้วเขาเอาฉลามยักษ์มาปล่อยด้วยนะ เขาคิดอะไรอยู่เขาคิดอะไรเขาอะไรไปคิด อ้าว เอาอะไรมาคิดดีเอาของมาแบบนี้แบบดีอ่ะ แบบเก็บไว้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  เก็บไว้กินเก็บไว้กิน อ้าวโอ๊ยเจ็บ มาเตรียมกินระเบิด หมดเกลี้ยง คุ้มค่ามากเลย ได้ตังค์อย่างเยอะคุ้มค่า ตายไป3 รอบ2 รอบสี่2 รอบ2 รอบ ได้ตังค์มาประมาณนี้ก็ดีคุ้มค่า โอ้ย โอ้ยเจ็บนะเนี่ย งับกินได้หมดเลย ตอนนี้แหละถึงเวลาแล้วกาแฟ ระเบิดเต็ม ความเร็วพุ่งไปเลย อ้าวระเบิด2 ลูกอุกรวมร่างกัน เอาระเบิด2 ลูกลงร่างกันอีกแล้วเจ็บมากเลย สุสาน พ่อครับผมรักพ่อ ผมไม่อยากให้พ่อจากไปจากผมเลย ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เจอพ่อคือวันเกิดของผม แล้วผมต้องล้างแค้นไอ้พวกมนุษย์เทขยะ ตอนพ่อรับ ผมจะล้างแค้นแล้วก็ตายเด็ดเลย โอเคได้ตังค์มานี่สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลย ดีดี